เจ้าหน้าที่ ได้มาบันทึกภาพ เพื่อจะทำสถิติการใช้ ยานพาหนะ ผู้ใช้รถใช้ถนน ในเขตพื้นที่ชุมชนเทศบาลตำบลกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้นะครับ ยังคงมีการใช้ความเร็วสูงนะครับ เจ้าหน้าที่จะได้นำไปประเมินแล้วก็ ทำงานวิจัยรณรงค์ลดอุบัติเหตุในเขตพื้นที่ชุมชน เป็นกล้องลักษณะแบบนี้นะครับ บันทึกภาพ ความเร็วนะครับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ วันนี้คิดว่าจะมีการบันทึกภาพอยู่หลายจุดนะครับพี่น้องใช้ความเร็วก็ต้องระมัดระวังด้วยครับ วันนี้เรามาเกาะติดบรรยากาศนะครับ เจ้าหน้าที่จากงาน สปีด เพื่อมาบันทึกภาพ ทำสถิติการใช้ยานพาหนะในเขตพื้นที่ชุมชน ปรากฏว่าเช้าวันนี้นะครับ เจ้าหน้าที่พบว่า ผู้ใช้รถใช้ถนนในเขตพื้นที่ ย่านชุมชนเทศบาลตำบลกังแอนอำเภอปราสาท มีการใช้ความเร็วสูง หลายคันนะครับหลายคันครับ เพื่อที่จะนำไปวิจัยแล้วก็รณรงค์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนในเขตพื้นที่ชุมชนระมัดระวังและลดความเร็วต่อไป เมื่อสักครู่นี้คุยกับเจ้าหน้าที่บอกว่า ในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลกังแอนอำเภอปราสาท มีการใช้ ความเร็วสูงนะครับความเร็วสูงอยู่นะครับ จำนวนหลายคันเลยครับนับร้อยครับนับร้อย เพื่อจะนำไปประกอบงานวิจัย เจ้าหน้าที่มาหลายชุดเลยนะครับเพื่อมาบันทึกภาพ จัดทำสถิตินะครับ การใช้ ยานพาหนะในเขตพื้นที่ชุมชน เทศบาลตำบลกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ว่ามีการใช้ ความเร็วมากน้อยขนาดไหน เป็นทีมงานจาก จากกรมนะครับจากกรม เพื่อที่จะมาทำสถิติ การใช้ความเร็วในเขตพื้นที่ชุมชน อำเภอปราสาทนะครับ ปรากฏว่า ยังคงมีการใช้ความเร็วสูงนะครับในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลกังแอนอำเภอปราสาท ซึ่งจะต้องไปทำรายงานแล้วก็รณรงค์ต่อไปนะครับเพื่อลดอุบัติเหตุ การบันทึกภาพ เก็บภาพมุมสูงนะครับบนสะพานลอย เพื่อไปจัดทำสถิติการใช้ความเร็วในเขตพื้นที่ชุมชน เทศบาลตำบลกังแอนอำเภอปราสาท
ก็คืออาทิตย์ก่อนนะครับพวกผมได้มาทำเขา มันไม่มีกลวยครับ แล้วรถมาเร็วมาก สัปดาห์นี้ก็เลยมาตั้งกลวยด้วยห่างห่างสิบเมตรนะครับ กลวยจะห่างกัน ช่องละสิบเมตร อ่าก็ปรากฏว่าการใช้รถใช้ถนนก็เร็วความเร็วลดลงครับมีมีความเร็วในการสัญจรลดลง แต่ถ้าครั้งหน้าครั้งหน้าจะตั้งกลวยให้มันถี่ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะดูว่าความเร็วจะลดลงไหมนะครับ
บรรยากาศการบันทึกภาพ
ถ้าเปรียบเทียบเปรียบเทียบ
เพื่อจะทำสถิติการใช้ความเร็ว
ถ้าเปรียบ
ในเขตพื้นที่ชุมชน
เปรียบเทียบรถสองฝั่งฝั่งนี้ก็จะเร็วกว่าเห็นไหมครับ แล้วถ้ามีกลวยมันก็จะชะลอความเร็วได้
ขนาดใส่กรวยนะครับยังใช้ความเร็วอยู่นะครับ ดังนั้นการจัดทำสถิติในวันนี้ จะนำเข้าไปสู่ งานวิจัยเพื่อรณรงค์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนน ลดอุบัติเหตุต่อไป พื้นที่ชุมชนเทศบาลตำบลกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้นะครับ ยังคงมีการใช้ความเร็วสูงนะครับ เจ้าหน้าที่จะได้นำไปประเมินแล้วก็ ทำงานวิจัยรณรงค์ลดอุบัติเหตุในเขตพื้นที่ชุมชน ต่อไป เช้าวันนี้ครับมาเกาะติดบรรยากาศ บนสะพานลอย หน้าโรงเรียน ปราสาทวิทยาคาร หรือหอประชุมอำเภอปราสาทนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้มีเจ้าหน้าที่มาบันทึกภาพ ถ่ายภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่ง เพื่อมาทำงานวิจัย การใช้ ความเร็วในเขตพื้นที่ชุมชนนะครับ เช้าวันนี้นะครับ จากหน่วยงานสปีด เพื่อมาทำงานวิจัย การใช้ ยานพาหนะ ในเขตพื้นที่ชุมชน ว่ามีการใช้ ความเร็วมากน้อยขนาดไหน เมื่อสักครู่นี้คุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อมาบันทึกภาพ จัดทำสถิตินะครับ การใช้ยานพาหนะในเขตพื้นที่ชุมชน วันนี้ เจ้าหน้าที่ ได้มาจัดทำสถิติ บันทึกภาพ ผู้ใช้รถใช้ถนนในย่านชุมชนเทศบาลตำบลกังแอนอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ โดยมีการตั้งกรวย แบบนี้นะครับเพื่อชะลอความเร็วแต่ปรากฏว่า ยังคงมีการใช้ความเร็ว หลายคันนะครับหลายคัน เพียงชั่วโมงเดียวครับ พบผู้ใช้รถใช้ถนน ใช้ความเร็วสูง สองร้อย กว่าคัน ซึ่งจะได้จัด ทำเป็นงานวิจัยแล้วก็ รณรงค์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนน ระมัดระวังเพื่อลดอุบัติเหตุต่อไป